สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันทุกวันจันทร์กับรายการ
ยูที
ยู ที ทีทู
ทีทู Happy
Happy EDU
EDU เปื้อนยิ้มอิ่มสุข รายการที่จะพาทุกท่านไปชมการพลิกโฉมการเรียนรู้สู่ห้องเรียนแห่งความสุข
ของโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขตสอง
จังหวัดที่เป็นเมืองรอง แต่ว่าคุณภาพและความสามารถไม่เป็นรองใครแน่นอนค่ะ
ส่วนจะพลิกโฉมอย่างไรนั้น
ไปชมกันเลย
ไปชมกัน
โรงเรียนอนุบาลห้วยคต บ้านชุมทหารวิทยา ตั้งอยู่เลขที่ สองศูนย์สาม หมู่หนึ่ง ตำบลห้วยคต อำเภอห้วยคต จังหวัดอุทัยธานี มีเนื้อที่ สิบห้า ไร่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุทัยธานีเขตสอง เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ภายใต้การบริหารงานของนายสาโรจน์ตันทภาส ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลห้วยคต บ้านชุมทหารวิทยา มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบเจ็ด คน และนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยสิบหก คน มุ่งมั่นพัฒนานักเรียนให้เป็นคนเก่ง คนดี และมีคุณภาพ ตามแนวทางการศึกษาแห่งอนาคต โดยกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย เรียนดีคือรากฐานของความสำเร็จ ส่งเสริมให้นักเรียนได้คิดเป็น ทำเป็น และแก้ปัญหาเป็น ผ่านกระบวนการเรียนรู้ที่ทันสมัย กีฬาไม่ได้เป็นเพียงแค่การแข่งขัน แต่ยังเป็นการปลูกฝังวินัย ความสามัคคี และจิตวิญญาณของนักสู้ การเรียนรู้ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในห้องเรียน แต่รวมถึงการเป็นคนดี มีน้ำใจ และมีจิตสาธารณะ เพื่อเติบโตเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ เศรษฐกิจพอเพียง ไม่ใช่แค่แนวคิด แต่เป็นวิถีชีวิตที่เรานำมาสอนให้นักเรียน รู้จักพึ่งพาตนเอง ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า และดำรงชีวิตอย่างพอเพียง โรงเรียนคุณภาพประจำอำเภอ พร้อมพัฒนาทุกมิติของนักเรียน เพื่อให้เติบโตเป็นบุคคลที่มีคุณภาพ มีความรู้คู่คุณธรรม และสามารถเป็นกำลังสำคัญของสังคมได้
น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง มารยาทงามสง่ามาร้อยเรียง มีชื่อเสียง ไอ ซี ที วิชาการ รวบ ฝังเรื่องความกตัญญู ใฝ่เรียนรู้เชิดชูครูอาจารย์ รู้ผิดชอบชั่วดีมีความกล้าหาญ
อนุบาลห้วยคดคือศูนย์รวมใจ อนุบาลห้วยคดคือศูนย์รวมใจ
ว้า
ว้าว
ว
และนี่คือการพลิกโฉมของโรงเรียนในสังกัด ในการขับเคลื่อนคุณภาพของผู้เรียนตามเป้าหมายของสพป.อุทัยธานีเขตสอง ดังสโลแกนที่ว่า
ลูกพระชนกจักรี เก่งดีวิชาการ สืบสารงานศิลป์ถิ่นอุทัย แล้วพบกันใหม่วันจันทร์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ